ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รัฐบาลเตรียมที่จะช่วยเหลือนะครับ คนว่างงานประมาณ หกแสน อัตรานะครับ มาดูเงื่อนไขกัน คือทางกรมการจัดหางานเนี่ยเขาได้มีการวางแผนนะครับ ว่าจะช่วยน้องๆที่เรียนจบใหม่นะครับ หางานแล้วก็มีรายได้นะครับ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเรียนจบมาแล้วก็ตกงานเยอะมากนะครับ แต่ทางกรมการจัดหางานเนี่ยเขาก็จะมีตำแหน่งว่างให้กับน้องๆที่เรียนจบใหม่เนี่ยประมาณ หกแสน อัตราทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ดูแล้วนะครับว่าอา อาชีพไหนตำแหน่งไหนที่ต้องการสูงสุดนะครับ ในส่วนอย่างแรกเนี่ยก็คือพนักงานขายของหน้าร้าน แล้วก็พนักงานสาธิตสินค้า พนักงานขายโฆษณาและตัวแทนนายหน้า ตัวแทนฝ่ายขายด้านเทคนิคและการค้า อันนี้คือการต้องการอันดับหนึ่ง สองคือนักการตลาด เจ้าหน้าที่การตลาด สาม เจ้าหน้าที่สำนักงานอื่นๆ สี่ ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาด และ ห้า เจ้าหน้าที่คลังสินค้านะครับ สำหรับน้องๆคนใดที่เพิ่งเรียนจบมายังเป็นคนว่างงานอยู่นะครับ สามารถเข้าไปติดตามการประกาศสมัครงานได้นะครับที่ Facebook Page กรมการจัดหางานหรือเว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ จะมีตำแหน่งว่างมากกว่า หกแสน อัตราให้กับน้องๆไปสมัครแล้วก็จะได้มีงานแล้วก็มีเงินนะครับ อันนี้คือสิ่งที่กรมการจัดหางานกำลังช่วยเหลือคือพยายามหางานแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ แล้วใครที่อยากจะทำงานก็ไปสมัครงานตามเงื่อนไขหรือว่าตามการประกาศในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามกับสิทธิสวัสดิการต่างๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลย เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ